เนาะ
อืม
คือในนี่ในแผงลอตเตอรี่มันมีอยู่แล้วว่าเป็นตัวใดเราเลี้ยงไว้แล้ว
อ่า
แต่ว่าเราบ่อยากบอกว่ามันเป็นตัวใดตัวใดไม่ใช่นั่นลอตเตอรี่นี่เหมาเบิดว่าซั่น
เบ้าแห้งได้ไหม เออ
ว่าซั่นเหมาเบิด แต่ว่ายังสิให้สิให้ญาติโยม ที่เบิ่งคลิปอยู่เดี๋ยวนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ให้
ถนน 400 เมตร
ถนน 400 เมตรเนาะค่ะเนาะ
อ่า
แล้วเพิ่นสิเฮ็ดสีสางก่อนเลขสิออกนี่เนี่ยค่ะ
อ่า
มาซอยอันผู้ใดเป็นสายบุญเพิ่นหยังก็โอนมาเท่าละผู้ละเล็กผู้ละหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ผู้ละบาท
อ่า
อืมผู้ละบาทน่ะล้าน
ล้านคนกับล้านบาท
อ่า
คนก็ล้านบาทค่ะ เพราะว่าถนนมันก็บ่ไกลนะคะ
บ่สามแสนหนึ่ง สี่ร้อยเมตรสามแสนหนึ่ง
จ้า400 เมตรนี่300,000เนาะค่ะเนาะ300,000นี่หันกะซอยกันเนาะค่ะผู้ละบาทนี่กันร้อยคนนี่ก็ล้านบาทได้เด้นี่
ท่านบ่ล่ะ ท่านบ่ล่ะ เจ๊จินดา
อืม
และเมื่อนี้พระอาจารย์ก็จะเหมาลอตเตอรี่เจ้ามันเบิดตัดปัญหาไป
บาทนี่แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อว่าอันตัวเลขมันเข้าปุ๊บ
แล้วก็จะบอก อืม
เพราะว่าตอนนี้คนมันยางเนาะค่ะเนาะมันก็มีแต่ขี้ตมอะค่ะ
นั่นแหละ
ติดเกิบเพิ่งเวิงเพิ่งเวิงแล้วเกิบขาดน้ำก็มีค่ะเพิ่นก็เลยเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ
จะแก้ปัญหาที่ไหนเจ๊จินดานะ
อืมเพิ่นก็เลยสิแก้ปัญหา
อ่า
เพิ่นก็เลยสิแก้ปัญหาว่า เพิ่นสิปล่อยตัวเลขอยู่แต่ว่าให้คนที่ใจบุญใจศรัทธานี่ มาซอยเพิ่นถมเฮ็ดหนทางนี่ค่ะ
บนถมที่คอนกรีต
เทคอนกรีตเข้ามาในวัดนี่ค่ะ
400 เมตร
400 เมตร
กว้าง 7 เมตร
ก่อนหวยออกได้บ่และ
พระอาจารย์จะเอาบัญชีขึ้นอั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 นติดอันอันอย่างยูทูบทุกทุกคนนี่นะ
จ้า เพิ่นมาจังสั่นเนาะค่ะเนาะ ความหมายเพิ่นมานั่นน่ะ
ถ้าเมื่อนี้พระอาจารย์ทักปัญหาคือว่าเมาลอตเตอรี่ให้เจ้านี่นะ
นั่นนะเพิ่นมาจังสั่น
อ่า
มาจังนั้นก็ก็บ่รู้ว่ามันสิเร็วกว่าบ่เพราะว่าต้องเบิ่งกันคนที่ศรัทธามามากหรือน้อยเนาะ
นั่นแหละ
แม่น
ร่วมบุญ
ว่าแม่นคือร่วมบุญเฮ็ดถนนเนาะค่ะเนาะ
บ่รู้ แต่บ่รู้ว่าคือว่า FC
อ่าตารางเมตรตารางเมตรละสามร้อย
คือกันกับว่า คือกันกับเฮาแบบว่าเฮ็ดถนนล่ะก็คือกันกับเฮาสิเฮ็ดถนนแล้วสิย่างขึ้นสวรรค์นะคะ
ทางทางสวรรค์
แมน
ว่าทางสวรรค์นะคะ
แม่นแหละ
คันผู้ใดมีอ่าใจบุญสันทานกะซอยเพิ่นน่ะเด้อค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้เขามาวันนี่กี่ตมค่ะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ภาษาข่อยเอิ้นกี่ตมเขาเกิบ
ค่ะ
มีตรงขอบเกือบนั่นเป็นยัง
ถ้าฝนตกนี่ย่าง
แม่น
ไงแบบนี้
บ่ได้เนาะ
ย่างบ่ได้ค่ะเฮ็ดเพิ่งมึงไปเว้งบ่เธอเพิ่นเป็นห่วงญาติโยมที่เขามาสักการะบูชาเพิ่นนี่กะอยากให้เทถนนสะก่อนก่อนเพิ่นสิปล่อยตัวเลขได้บ่เจ้าค่ะถ้าได้ก็ขอ
แม่นแหละ ตอนเมื่อนี้นะตัดปัญหา
สาธุหลายๆเนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ค่ะ
อ่า
มาทางนั้นค่ะโอเคเนาะค่ะ
อ่า กษัตริย์บ่ลืมคำ
จ้า
อ่าอ้าว
นั่นแหละกาจีบอกเลขบัญชีเพิ่นขึ้นหน้าจอเนาะ
อ่า พิมพ์พิมพ์ขึ้นหน้าจอเลยนะ
ค่ะ
แม่นแหละพิมพ์พิมพ์เมื่อพิมพ์ธรรมดาได้พิมพ์แบบแม่นไผจะเบิ่งจังไดก็ให้มันติดอยู่หน้าจอเลย
ค่ะได้ค่ะ อืม
แม่นแหละ เอาไปท่ายแม่ไปท่ายถนนแม่แบบนี้พวกเจ้า
อ๋อ ปัดท้ายถนนบัน
ค่ะ
มัน
เอา
มันต้องได้แนวทางตัวเลขกับพร้อมกับบัญชีอาจารย์
โอ้เพิ่นบอกว่ามันตกเลย
เมาเนี่ยตัดปัญหาเนี่ยเมื่อเนี่ยอาจารย์ให้โซ่ให้พวกเจ้าเมาเลยเนี่ย
นะ เมาอยู่แต่ว่าข้าเจ้าก็อยากเห็นว่า
มันมันมันบ่มีตัวเด่นนะคะ
จะในจำนวนอยู่นี่และมีตัวเลขตัวใดที่เด่นกว่าหมู่ที่สุด ที่น้อง FC อยากเห็นตัวนั้นนะครับ เดี๋ยว
อ่านเนี่ยก็ใส่กระดาษแผ่นนั้นเลย
ให้จักโตค่ะ
ค่ะ
มีตัวหนึ่งต้องมีตัวหนึ่งที่พระอาจารย์เอ่อ
ให้
เน้น
เอาไว้ในใจเน้นอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
เอาให้หาตัวเดียวไปก่อน
โอ้เอาหา
เอาให้หาตัวเดียวไปก่อน
แต่ห้าตัวเดียวไป
ห้า
ห้าตัวเดียวก่อน
ก่อน
ห้าตัวเดียว
อ่า
วิ่งห้านะคะ
อ่า
ให้รักมาแล้วนะคะ
ให้หาตัวเดียวไปก่อน
อันนี้อาจารย์
เมื่อคืนนี่พระอาจารย์ก็เลยตัดปัญหากับพระอาจารย์ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ขึ้นกันคือเพราะว่า ถ้าเกิดของจริงมันต้องเป็นแบบนี้ของจริงนะ
ครับจะเป็น
โอ้
ของจริงต้องเป็นแบบ
ประมาณนี้นะครับ
ก็
อ๋อ
นี้
สีสมบูรณ์แบบนั้น
อ่าถ้าของจริงนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าของบ่จริงเมื่อคืนพระอาจารย์ก็เลยตัดปัญหาเหตุเฮ็ดให้เฮ็ดแบบนี้ใส่เป็นกระดาษแผ่นนั้น
อาจารย์ก็เขียนหาตัวเดียวพร้อมหมายเลขบัญชีเลยครับ งวดวันที่
วิ่งห้า
สอง
นี่พระอาจารย์ตัดปัญหาเมื่อคืนเนี่ย
อืมอ่า
นี่
อ๋อ นี่ไง
อ่า
ก็อันนี้มันอันเป็นห้องอันนั้น
ได้แล้วค่ะ
มีคนคุยคุยอืม
เด้ มันที่นะว่า
เจ้าเห็นแดงเลยเจ้าคุณ
อืม
นะ
เมื่อคืนเนี่ยพระอาจารย์ตัดปัญหาไปขึ้นแบบนี้
ค่ะ
อ่า
อืม
พระอาจารย์ตัดปัญหาแบบนี้ แต่ว่าเมื่อนี้นะพระอาจารย์ตัดปัญหาให้แบบนี้ซะมันแล้วซะ
เจจินดาเพื่อน
เจ๊จินดาถ้าเกิดเจ๊จินดาไม่เหยียบวัดพระอาจารย์วัดพระอาจารย์แล้วแน่ๆถนน
จัด
อาสาธุค่ะ
เท่าน่ะ
สาธุค่ะ
อ่า
เอาเนาะค่ะเนาะ
ซอยแน่
FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็สายบุญทุกท่านเนาะค่ะเนาะซอยเพิ่นคนละบาทสองบาทเนาะค่ะเนาะ
อ่า
เนาะค่ะเด้อมาซอยเพิ่นถมทางค่ะเพราะว่ามันเกิบเกิบนี่ตนเกิบเพิ่นว่า
บัญชี
<laughs> นี่ขี้ตมมันติดเกิบค่ะ
เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งข้างนะคะ
เอาเจ้าจับไว้พร้อมใต้ทั้งใต้พร้อมครับพร้อม
นี่นะคะ นี่นะคะเนาะเพิ่นให้มาตัวหาตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
เอาเจ้านั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งเก้าอี้ละ
เนี่ยนะคะ
อ่าก็จะเทถนนคอนกรีต
นี่นะคะปฏิเทศขัดถนนคอนคอนกรีตนะคะ
อ่า
เพิ่นให้ลักห้ามาตัวเดียว
ห้า
เด่นหาสกอนถ้าคนผู้ใดมักวิ่ง
อ่า
แล่นหา
อืมให้เล่นหา
ให้แล่นหาไว้ก่อน
มันจะไม่เมื่อยบ่เจ๊จินดา
ค่ะฮะแล่นนี่ฟันจวนเลยนะนี่ แมน
เออ
แล่นแล่นหานี่ฟันจวนเลยเนี่ย
อ่า
ครับธนาคารอยู่ข้างใต้นะครับนะครับ
ธนาคารอยู่ทั้งแต่นะคะเด้อ
พระอาจารย์ซื้อพระกรุงเทพ
ก่อนสิได้ก่อนสิได้ตัวเลขอะแบบว่าทั้งเบิดทั้งพ้นทั้งข้างล่างข้างบนเพิ่นจะเขียนให้เนาะ
อ่าสมบูรณ์ถ้า อ่า ถ้าเกิดจะสมเอาจับนี่
แมน
ถ้าเกิดสมบูรณ์แบบนี้มันเป็นของจริง
เพิ่นบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากให้มันสมบูรณ์แบบนี้ ต้องถนนคอนกรีตทางเขาให้มันเร็วก่อนเพิ่นที่ตนเกิบค่ะ
อ่า
ที่
อัน
ยาวสี่ร้อยเมตร
งวดที่ผ่านมานะงวด
อันนั้นของ
คืองวัน
ที่ผ่านมา
จริง
ที่ผ่านมานี่ค่ะ นี่ค่ะนะ
นี่คือคือ
ลางคือหาหกเลยค่ะ
อ่า
แมนแต่ตอนนี้งวดที่วันที่สองพฤษภาที่จะถึงนี่เพิ่นให้หามาตัวเดียวก่อน
แม่นแหละ
จ้ะ
ให้เล่นหาตัวเดียว
ให้แล่นหาตัวเดียวก่อน
เศร้าหำหาไปเลย
ก็พระอาจารย์
เศร้าห้ามห้ามเลยค่ะ จวดจวดฟาดยวดเลยค่ะ
เจ๊เจ๊จินดาพระอาจารย์บนเรื่องบนคุณที่ FC ที่ว่าทรงปัจจุปัจจัยมาถมที่ให้พระอาจารย์นี่
อากาสะสาธุบุญงวันนี้ก็ขอให้ถึงรางวัลกันหลายๆนะคะเนาะสิได้มาเฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกันเนาะ
ทางขึ้นสวรรค์
ทางขึ้นสวรรค์นะคะเนาะ
แม่นแหละ
ครับทางไปสวรรค์ความยาว 400 เมตรนะครับ
เมื่อนี้เจ๊จินดามาอันเมื่ออันแดด
ความยาว
ตารางเมตรละ 300
ออกซื้อได้มานี่นะ
จ้า
บาท
ถ้ามามือฝนตกในเจ๊จินดาย่างมา400เมตรกันแล้วกันแล้ว
ความกว้าง 700 เมตร
เนาะค่ะเนาะเอาผู้ใดมากระจัดเนาะค่ะเนาะ
สายวิ่งสายวิ่ง
สายวิ่งสะก่อน สายแลนสะก่อนค่ะ
แต่เจ
มัก
ขอถามเจจินดานะคะ ปูเพิ่นให้วิ่งหามาตัวเดียวนี่เจจินดาจะเอาไปใส่กับตัวใดค่ะ
ตอนแรกมีความมีความรู้สึกเนาะ
ค่ะ
มีความรู้สึกกับมาว่าเพิ่นนี่เป็นปูดำ
เออนั่นแหละเออเป็นพระเอกนั่นเป็นพระเอกนั่นแม่นเนาะ
ปูดำศรีนคราชอหย่างประจะประมาณนี้แหละค่ะ
ตอนที่ยางเขามาในวัด
แม่นยางเขามานี่
สัมผัสได้บ่ค่ะ
สัมผัสได้ก็ได้ยินได้ยินเพิ่นว่ามันสิมีอยู่เบิ้ล <laughs> มันสิยินว่าเบิ้ลในหูเนี่ยค่ะ ก็เลยก็เลยบอกผู้เดียวอืมอย่าบอกเด้อหาหาหกหก
เจ๊คะเดี๋ยวค่ะนะคะขออนุญาตเอาด้านนี้ออกก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็เลยเว่าเว่าก่อนเพิ่นน่ะนั่นน่ะจะบอกเด้อว่ามันสิมีหกหกหาหาหนึ่งหนึ่งมาจ้ะ
บ่ท่านได้เห็นเนาะ
ขึ้นอยู่บอกแต่ก่อนก็ขึ้นอยู่บอก
มา คิดคิดนั่งคิดอยังนี่นะ
เพิ่นเว้าอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นเว้าเลยค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
มันว่าเลยอย่าบอกเด้อมันสิมีสองสี่บ่ค่ะบ่ซั่นหาหาหกหกหนึ่งหนึ่งบ่ปูซั่นห้า <laughs> ก็ได้ได้ว่าเว่าไปจังซี่นะแต่บ่รู้ว่าสิเปิดขึ้นมาแล้วมันสิเป็นตัวนี้อีหลีค่ะใช่แหละ
นั่นล่ะ
<laughs> อยู่ได้หนีบ่
นั่นนั่นล่ะ
เจ้าคือไทยถือไทยแม่นคักแท้
อ่ะก็บ่รู้คือกันนะมันมีย่านอยู่ในข้างใน
แต่ละแต่ละโซ่ให้จิเบิ่งนะให้คลิปให้คลิปเจ๊
เราสัมผัสได้ดิแก
เจ๊กินดาวโซ่ให้จังน้อยนะ
ฮะ เนี่ยค่ะ
ครับครับ
ผู้ใดมักแลนผู้ใดมักวิ่ง
เอาเอามือออกมือออกหน่อยมือ
เนาะค่ะเนาะ
มือตัวใต้อ่า
เมื่อ
นะคะ วิ่งซะก่อนค่ะ จวดซะก่อนวิ่งจวดค่ะหาเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ
วัด วัดป่าสม วัดป่าปู่ถมดินนี่มีบุญบารมีในเจ๊จินดาไปเหยียบตรงไหนตรงนั้นเจริญเด้
จ้า อาสาธุนะคะเนาะมาฉะนั้นแล้วเพิ่นให้หามาตัวเดียวก่อนเพิ่นอยากให้เฮ็ดหนทางอะค่ะทางขึ้นสวรรค์
อ่า
ทาง
เนาะ
ตารางเมตรละสาม
คอนกรีต
ทางคอนกรีต
ร้อย
แต่ล่างเดือนละสาม
เม็ดละสามร้อยเพิ่นว่าตารางเม็ดละสามร้อยเพิ่นว่า
ตารางเมตร กว้างเจ็ดเมตร
เพิ่นว่าจังซั่นไม่ฉะนั้นแล้วช่วยกันถมดินทางคอนกรีตก่อนเพิ่นที่ตนเกิบค่ะเพิ่นว่าผู้ใดมาก็มีแต่ขี้ตมติดเกิบเพิ่นว่าจังซั่น
ค่ะ
อืมคันถมดินเรียบร้อยแล้วเพิ่นจังสิมาให้ว่าคำว่าลางแล้วก็บน
ค่ะเพิ่นเพิ่นจะ
แม่นแหละ
จ้า
เพิ่มให้บาทนี่
เพิ่นสิเพิ่มให้เนาะค่ะเนาะ
เพิ่มคูณให้เนาะ
เพิ่มพูนขึ้นค่ะ
ค่ะ
กับปูเพิ่นกับมั่นใจเนาะค่ะว่าถ้าเพิ่นให้มากคือถูกแน่นอน
มั่นใจ ถูกแน่นอนค่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซั่นก็เว้าตามเพิ่นเนาะ
เอาหาเห็นบ่บัดนี้เจ้า
ค่ะ
บัดนี้อยู่ไสบุน่ะเพิ่นว่า
เห็นบ่
อยู่คนละเหลี่ยม
มันอยู่ในนี่
อยู่เหนือน้ำปูคุณนะคะนี่
เมื่อ
เนาะ
มาแล้วมา
คืนนี้ก็ตัด
ค่ะเนาะ
แล้ว
ปัญหา เมื่อคืนนี้ก็ตัดปัญหาเบื้องเบิดเพราะว่าอาจารย์แน่หนักขนาดนี้
อันนี้เพิ่น
นี่กับ
เอามือเอามือชี้คำบนไว้
เอาปิดข้างบนไว้ค่ะ
ปิดเบอร์นะปิดเบอร์โทร
ไม่ใช่เบอร์ของอาจารย์นะคะ
เนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนี้ตัดปัญหาใช่ไหม
ก็เลยคิดว่าอืมมันสิเป็นเบิ้ลแน่ๆเลยคิดผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ก็เว้าไปซื่อๆว่าสิมีสองสี่ห้าห้าหกหกหนึ่งหนึ่งบ่เนาะข่อยก็ว่าจังซั่นเนาะก็เปิดออกมากระจวดเลยค่ะ
อืม มีจริงๆตรง
มันมีจริงๆค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ก็ตัดปัญหาใช่ไหม
เป๊ะ
ตรงที่จะนั่งคันคันมักเบิ้ลก็สิมักเบิ้ลคือสามหางนี่ค่ะ
ค่ะ
อื มันบ่เสียเงินหลายเนี่ยค่ะบ่บ่มีตัวโตดบ่มีตัวกลับซ้ำค่ะ ยิ่งยาวไปเลยค่ะงาน
ค่ะ สองสี่ห้าห้าหกหกหนึ่งหนึ่ง
เข้าไปแม่รถถนนนะ ซอยกันซอยกัน
นะคะ
ใส่กันนะคะเด้อคันสิอยากให้เพิ่นเขียนว่าทั้งข้างล่างข้างบนตัวใดกะถมถมทางเข้ามาซะ
ค่ะ
โมเมนถมทางที่เป็นคนจีดตารางเมตร
ก่อน เท
สร้าง
ละสามร้อย
คอนกรีต
สร้างถนนเสร็จ
ตารางเมตรละสามร้อยตัวมาใส่กันเนาะ
ซอยกันเด้อค่ะเด้อเฮ็ดทางขึ้นสวรรค์นะคะเฮ็
ค่ะค่ะ
เฮ็ดทางขึ้นสวรรค์เนาะค่ะเนาะพละห้าบาทสิบบาทนึงค่ะ
ดทางขึ้นสวรรค์ นะคะ ค่ะ ตารางเมตรละสาม
จ้า
สาม
สาม
ร้อย
ร้อย
ร้อยค่ะ
บาทนะคะ
ช่วงเจ็ดเมตร
กว้างเจ็ดเมตรนะคะ
กว้างเจ็ดเมตรเพิ่นว่า
ยาวสี่ร้อย
ยาวสี่ร้อยกว้างเจ็ดเมตรนะคะ
ยาวสี่ร้อย
อันนี้เพิ่นมาบอกบุญเนาะ
ยาวสี่ร้อยเมตรนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
ค่ะบอกบุญบอกสายบุญนะคะทุกท่านทุก
สายบุญนะคะเนาะ
พระอาจารย์บ่ลืมบุญคุณที่ว่าญาโยมมาส่งปัจจัยมาถมที่ให้พระอาจารย์นะก็ว่าใจเย็นๆพระอาจารย์บอกว่า
คนนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะ
ใจเย็นๆนะคะเอาห้าไปก่อนนะคะ
อ๋อนี่นะคะนะ เอาห้าไปก่อนพะนะแม่
วันนี้ได้ห้าไปก่อนเด้อค่ะ เด้อ
เอาบัญชีใช่หรือเปล่าเขียน
อ่าใส่
ใส่
ที่ถนน
เลยครับใส่เลยครับ
เลยค่ะใส่เลย
นั่นแหละจะเฮ็ดถนน
ใส่เลย ซื้อธนาคารพร้อมกับซื้อบัญชีนำเลยครับอาจารย์
กสิกรไทย
ชื่อบัญชี
กสิกรไทย
กสิกรไทยค่ะ
แม่นแหละ
ชื่อบัญชีครับ
กสิกรไทย
ชื่อ
ชื่อเจ้าของบัญชี
โอ้
ชื่อเจ้าของบัญชี ก็จะบ่ได้มาถามอีกพอโอนแล้วเขาเจ้าก็เห็นชื่อนี่ครับ คือเงินเขาเลยนะครับ
ได้มั่นใจ
พระสุเทพนะคะ
โอ้หา
งามบ่พี่น้อง
งามหาตัวใหญ่มงเกิ้ง
อืม
อ่าตัวใหญ่มันเพิ่งแต่ว่าตัว
แต่ว่า ปู
ชุดชุดของเมื่อคืนนี่
ชุด ชุดเมื่อคืนนี่
คือตัดปัญหา
เอา เอามาประกอบได้ปะค่ะ
ก็อยู่ในนี่นะ
ห้าห้าเพราะว่าตัวสีแดงเมื่อคืนนี่
คือพระอาจารย์ตัดปัญหาเข้าใจว่าตัดปัญหาคล้ายๆว่า ถ้าเป็นของจริงพระอาจารย์ต้องเป็นแบบนี้เข้าใจว่า
อ๋อ
อืมของจริงต้องเป็นแบบนั้น
ค่ะมาชัดเจนแล้วนะคะห้า
ของจริงที่เป็นแบบนี้
มันให้หาไปก่อนเด้อค่ะ
แต่ว่าก็เฮ็ดมา เก่ากับมันกับบ่เปลี่ยนเด้อล่ะค่ะ
มีของจริงมันต้องเป็นแบบนี้ของจริงนะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงล่างขึ้นบนซะนั่นแต่ว่ามันสิ
อ๋อ
อ่า
เป็นตัวนั่นล่ะ
อยู่ในนั่นล่ะห้าห้าสี่สี่
ยกตัวอย่างแมันบ่ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ยกตัวอย่าง
เนี่ยถ้าของจริงพระอาจารย์ต้องลงวันที่แบบนี้ ลงแบบที่มันนี่แบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พระอาจารย์ซอยพวกกันขายลอตเตอรี่ เดี๋ยวอันเจ๊จินดาจะเอาตัวมันออกไว้
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะ เป็นถนนเนาะค่ะ ถนนที่ปูเพิ่นจะสร้างนะคะสร้างถนนคอนกรีตจากถนนเขามาถึงหน้าวัดเนาะค่ะ เป็นระยะทาง 400 เมตรนะคะ กว้าง 7 เมตรค่ะตารางเมตรละ 300 บาทเนาะค่ะ นี่นะคะ เป็นถ้าฝนตกคือจะย่างบ่ได้นะคะเมื่อนี้แดดออกนะคะ ฝนบ่ทันตกเนาะค่ะท่านท่านผู้ชมกับเบิ้งนะคะ เบิ้งทางเขามาในวัดเนาะค่ะเพิ่นกะเอิ้นทางขึ้นสวรรค์นะคะ จาก จากทางถนนใหญ่นะคะ เขามาถึงศาลาเนาะค่ะศาลาวัดนะคะ นี่นะคะ ทางขึ้นสวรรค์เด้อค่ะ นี่นะคะ